หนึ่งมื้อกับการที่ไม่ใช้ตังค์อยู่ได้ไหมในบ้านนอกแล้วอยู่ได้จริงไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ อยู่บ้านนอกถ้าขยันไม่มีวันอดครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในป่ามีเห็ดไม่ติดโก้สวยหรูไม่ต้องกินแบบเขาไม่ต้องอยากมีแบบเขาอยู่แบบพอเพียงตามหลักคำสอนของพระเจ้าอยู่หัวครับเช้านี้ผมก็มายกลอกปลานั่นแหละครับมาหาโปรตีนเข้าร่างกายครับวันนี้ก็ได้ปลาเยอะอยู่ครับและวันที่แล้วผมก็ได้ดูข่าวนะครับเกี่ยวกับองุ่นไซมัสครับเห็นเขาบอกว่ามีสารพิษเจือปนอยู่ในผลไม้50ชนิดเลยครับเห็นข่าวแล้วก็น่ากลัวครับเลยไม่กล้าซื้อผักซื้ออะไรกินแล้วครับทุกวันนี้หาเก็บผักบุ้งริมคลองนี่แหละครับไม่มีสารพิษไม่มีสารเร่งแน่นอนครับวันนี้ผมก็จะทำเมนูผัดผักบุ้งกับทอดปลานั่นแหละครับมีปลาดุกกับปลาช่อนที่พ่อแดดเดียวไว้กินผัดผักบุ้งบำรุงสายตาแต่ถ้าว่ากินข้าวกับคนหลายใจระวังความรักทำให้ตาบอดนะพามมุบอะไรเนี่ย ก็นั่นแหละครับวิถีของไอ้หนุ่มเซาะกราวอย่างผมนะครับหาอยู่หากินหาวัตถุดิบตามฤดูกาลเอาตามหลักความเป็นจริงบางคนก็อาจจะคิดว่าใครจะกินผัดผักบุ้งได้ทุกวันใครจะกินปลาทอดได้ทุกวันอันนี้ก็จริงครับแต่อย่าลืมนะครับบ้านนอกเรามันไม่มีแค่ปลากับผักบุ้งนะครับยังมีกุ้งหอยปูปลาและผักอีกหลายๆชนิดที่ผมยังไม่ได้นำเสนอและยังมีเมนูแกงหรือว่าเมนูผัดเป็นพืชจากธรรมชาติที่ผมยังไม่ได้เอามานำเสนอให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูถึงตอนนี้ครับถ้าเป็นภาษาสวยเขาก็ว่าโจเดอร์เนาะแม่แซมไซจาโดยหนึ่งดอถ้าเป็นภาษาเขมรเขาก็เรียกว่าโมเดอร์แมวบงโบนโมโฮบายจุมคเนีย
มาครับวันนี้มากินปลาทอด ที่ดักลอบของพ่อนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไม่เยอะครับแต่พ่อเอามาแดดเดียวสะสมไว้ครับนี่ ช่อน อย่างนี้นะครับ กินได้ทั้งหัวทั้งตัวครับ แซ่บลองปลาดุกอยู่ ปลาดุก จิ้มเลย ผักบุ้ง <coughs> ผักบุ้งคลองครับ มาจากธรรมชาติปลอดสารพิษแน่นอน เขาจะมีความหวานของเขา อยู่ในตัวเลยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย ครับผมวิถีชีวิตของคนชนบทก็ประมาณนี้ครับตามแบบฉบับวิถีไอ้หนุ่มเซาะกราวครับ หาอยู่หากินกับข้าวนี่ก็หาจากธรรมชาติครับผักบุ้งก็หาจากธรรมชาติกินอยู่เรียบง่ายครับก็ถ้าท่านใดชอบคลิปแนวประมาณนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ